กับสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ใส่โม่งมาเพราะว่าผมมันปกตาผมอะ โอเคแล้วก็ มีเครื่องมือถอดแล้วก็เบาะนะครับผมจะเป็นเบาะสั่งมา มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมมาเปิด ดูด้วยกันเลย เอาดูว่ามีดมา นี่ไงมีดเรา หายมันไม่ขาด โอเค แฮมแฮมแฮม ยูฮู
เดี๋ยวนะ
ดูกัน เดี๋ยว วางไว้นี่ก่อน จะมาถอดตัวนี้ก่อน พอดีตื่นเต้นไปหน่อย โอ้ตกเฉยเลย โอเค อันนี้ทางนี้โอเค เบาะนี้ก็สวยอยู่นะแต่ว่ามันเสียดายตรงที่ว่ามันไม่มีขอบไง ไม่มีขอบแต่ตรงเนี้ย มึงลืมจับกล้องให้ดีๆเลยนะ อย่าไป หันลงพื้นนะเกมนะ นี่ เราจะมาดูทรงมาเลยนะครับ
ทำไมมันเหมือนของ S4 จังวะ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาให้คนดูดูหน่อย เอาหลุดเฉยเลย ยาวไปยาวไป หันพอตึงๆพอนะ ดูดีแล้ว โอเคตึงมือละ โอเค ใส่ไปนี่ดีแหละเดี๋ยวหาโอเคแล้วก็มาดูทรงกันเลยนะครับผมเอาใส่แล้วไปแบบเนี้ย เอาติดอะไรปะ
มันใหญ่ มันเป็นของ EC
เอาผมสั่งของไอ้นั่นมานั่นเนี่ยมันบอกว่า ใส่นั่นได้ไง มันน่าจะตัดตรงนี้ได้เนี่ย มันติดตรงนี้นะผมมาดู เห็นปะ มันติดตรงนี้ปะเวลาดูสังเกตดู เนี่ยเห็นปะ ติดเว้ย อันนี้เอาไว้ ไอ้ห้อยหมวกกันน็อกนะ
มันจะไม่หักแล้วพี่
มันเป็นยังไงวะเดี๋ยวเอามันดีกว่า ดู โอ้ ติดไอ้นี่วะทุกคน มันต้องได้ตัดออกนะเนี่ย มันบอกว่าใส่ S3 ได้ไง ดูกัน โอ้โหเด้ง เลยอะ นี่ไม่อยากตัดเท่าไหร่วะ ตัดดีไหมวะเนี่ย <laughs> จากที่ผมตัดเสร็จแล้วนะผมมันก็ลงได้นิดนึงนะผม นี่ครับ มันก็จะไม่สุด ตรงขอบมันก็จะบานออกนิดนึงนะผม โอเคนะครับก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่มาใส่เบาะให้ดูนะครับเบาะเดิมก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม ยี่ห้อเดียวกันเลย ติดตรงที่ว่ามันไม่มีเส้นแค่นั้นเองนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามด้วยนะครับผม โอเค ยูฮู